นายศิริพงษ์ ศาลาผายได้ใช้รูปแบบการบริหารวิชาการ TEM Excellent NDPS Model ในการบริหารวิชาการ มีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. การศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำหลักสูตร โดยการศึกษาหลักสูตรการกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 บริบท และความต้องการของสถานศึกษา 2. กำหนดวิสัยทัศน์ สมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ 3. มีการติดตามและประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างต่อเนื่อง 4. กำหนดโครงสร้างหลักสูตรรายวิชาพื้นฐาน เพิ่มเติม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คำอธิบายรายวิชา 5. การตรวจสอบแล้วนำเสนอต่อคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ หลักสูตรทวิศึกษา หลักสูตรบูรณาการห้องเรียนธรรมชาติ 2. การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรก่อนการจัดทำแผนการจัดการ โดยครูผู้สอนจะต้องศึกษาหลักสูตร จัดทำการสอนโดยกำหนดหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นที่หลากหลาย โรงเรียนได้จัดให้มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่าน ให้กับนักเรียนในรูปแบบผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ มีการสอนเสริมให้กับกลุ่มนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ในรูปแบบชุมชนการอ่าน เขียน เรียน สนุก และต่อยอดองค์ความรู้ โดยการส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถ ได้เข้าแข่งขันทักษะทางภาษาไทย ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับจังหวัด และระดับประเทศ 3. การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ต้องอยู่บนหลักพื้นฐาน 2 ประการคือ การประเมินเพื่อพัฒนาผู้เรียน และเพื่อตัดสินผลการเรียน ผู้เรียนจะต้องได้รับการพัฒนาและประเมินตามตัวชี้วัด ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในทุกระดับ โรงเรียนนำผลไปพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้ผลการประเมินเป็นข้อมูลและสารสนเทศ 4. การจัดหาพัฒนาสื่อเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างเพียงพอทุกห้องเรียน มีโครงการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้การนำเทคโนโลยีมาใช้ในห้องเรียน ใช้แอปพลิเคชันที่นักเรียนสามารถเข้าถึงได้ง่าย เหมาะสมกับบริบทของนักเรียน 5. การพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์มีการจัดหลักสูตรกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ 1. กิจกรรมนักเรียน ในกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี และนักศึกษาวิชาทหาร โดยจัดให้สอดคล้องกับความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน 2. กิจกรรมแนะแนว ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้รู้จักตนเอง วางแผนชีวิตทั้งด้านการเรียนและอาชีพ 3. กิจกรรมชุมนุม ซึ่งเป็นกิจกรรมเลือกตามความถนัดของผู้เรียน โดยบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระ ได้ใช้ระบบลงทะเบียนกิจกรรมชุมนุมแบบออนไลน์ เพื่อความสะดวกสำหรับตัวผู้เรียน 4. กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ตามความสนใจในลักษณะอาสาสมัคร 5. กิจกรรมค่ายบูรณาการเพื่อพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษของนักเรียน 6. การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนการนิเทศตามระบบนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ได้มีการสรุปผลการนิเทศตามตัวชี้วัดความสำเร็จได้แก่ ครูผู้สอนจัดส่งแผนการเรียนรู้ คิดเป็น100%ของผู้สอน ได้รับการนิเทศภายใน การเยี่ยมชั้นเรียน ภาคเรียนละ2ครั้ง คิดเป็น100%และห้องเรียนได้รับการจัดสอนแทนทุกชั่วโมง คิดเป็น100%และนำผมไปใช้ในการปรับปรุงการนิเทศต่อไป ผลของการบริหารวิชาการส่งผลให้เกิดความสำเร็จดังนี้ ผู้เรียนมีความสนใจในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคำนวณ175%ได้ระดับดีขึ้นไป อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ ผู้เรียนมีความสามารถในการวิเคราะห์แก้ปัญหา 75%ได้ระดับดีขึ้นไป ซึ่งอยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ ผู้เรียนมีผลการทดสอบ O-NET ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 และ 2566 มีคะแนนสูงขึ้นกว่าเฉลี่ยระดับประเทศ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้เรียนมีผลการทดสอบ O-NET ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 มีคะแนนสูงขึ้นกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และปีการศึกษา 2566 มีคะแนนสูงขึ้นกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์80%ได้ระดับดีขึ้นไป ซึ่งอยู่ในคุณภาพระดับยอดเยี่ยม นายพีรพัฒน์เคนตะได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสมัติพยังเค ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่งและนักกีฬาดีเด่น กีฬาเพาะกาย ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ได้รับรางวัลชนะเลิศ 13 รายการ เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ประจำปี 2565 ได้รับรางวัลชนะเลิศ 12 รายการ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 จำนวน 11 รายการ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 จำนวน 24 รายการ จากการเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ประจำปี 2566 นอกจากนี้มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ผ่านการคัดเลือกแข่งขัน เข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยชั้นนำเป็นจำนวนมาก